กาบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน,น้องๆทุกท่านครับก็บผมสอแสแบ่งแห่งคนรักเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทองค์พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอลรุณยเดชในเัศกาลที่เก้าของเราเนี่ยแหละครับท่านสาหรับเหรียญสิบบาทเหรียญน,นี้นะครับท่านโอได้มาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย เราบันทนเขาว่าเหรียญนี้เป็นปีประสออะไรจำนวนการติดอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สมคัญครับเหรียญที่ผัดกันใช้น้ำตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับเหรียญนี้เป็นอร์เศียรใหญ่นะครับเนี่ยถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากเราก็ยังพอมีให้หาจิบอยู่วในววันนี้นะครับวาทาดีด้วยนะครับเนี่ยเราดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเล่มแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวโพนิกเกิลอยู่ด้านนอกับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนระคับ มาดูขอบเฟือนดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองโอ้โหสุดยอดครับคมชัดเดียวมากเลยครับท่านมีรอยเดึกดสุด้อนี้ได้หน่อยครับรอบุบรอบี้ก็มีครับแต่ไม่มากอะไรครับดูสิครับเนี่ยโอ้โหเก่งมากเลยครับแบบนี้ครับหายากมากครับที่เจอแบบนี้ได้ง่ายครับท่านไม่ธรรมดาเลยครับที่เจอแบบนี้ครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีบสอะไรนะครับประเทศไทยครับอักษรเบวสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างประมาณยี่หนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรเบวเนี่ยสำหรับนมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านข้อสัพันธ์ห้าร้อยห้าสิบสี่คร โอ้โหเป็นอยู่หนึ่งในสิบอันดบที่หายากซะด้วยสิครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าห้าสี่นี่นะครับท่านโอ้โหสุดยอดเลยครับสันงกูจะหาเจอได้นี่ครับเหรียญนี้คือไม่ธรรมดาเลยนะครับกว่าจะเจอได้เนี่ยอยู่ที่อันดับที่เก้าซะด้วยสิครับเนี่ยอันดับที่เก้าของเหรียญที่หายากนะครับตรงกลางคือพระปางวัดดุลวัชวารามตำลงมาอีกนี่คือไม่หลาเจุฬาอย่าได้ล่าถึงสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอื่นนะครับ สำหรับปีปศสอง4ันห้า้อยห้าสิบสี่นีนะครับท่านคมกว้างของเด่นอยู่ที่ยี่บหกมิลลิเมตรน้ำหนักแปดุด้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ,อ่ยเดี๋ยวดูคู้งมือแป๊บหนึ่งครับท่านขพโทุทีนะครับมันอยู่ไกลเกินไปครับอมองไม่ค่อยชัดจำนวนการผลิตอยู่ที่3ามล้านเหรียญพอิตพอดีครับท่านสมล้านเหรียญพอดีพอดีเลยนะครับสำหรับปีสองห้าสี่ปีนี้ครับท่านในระดับยูซียคอยอยู่ที่2 5 0้อยห้าสิบบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรนะียญละสามสี่สิบถึงห้าสิบบาทเลยนะครับจบคลิปแล้วขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูดีมีความสุขสกับกานเพราะว่าเหรียญุกวนนี้มันหายากขาันก้นพวนเลยนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านรีบหารีบเก็บให้ไหวเลยนะครับก่อนที่เขาจะยกเลิกการใช้เหรียญรอเก้านะคบ